อีกเทียงก็ได้ถ้าเป็นหลวงพ่อเนี่ยถ้าหลวงพ่ออยู่ว่างเปล่าตรงนี้ ไม่ใช่เฉพาะจะมาตีสองนะท่าน ไม่ใช่เฉพาะจะมาตีสองคิดสนุกขึ้นมาวันใดไม่นอนมันซะเลย มันหิวมากเททิ้งซะเลย อย่างนี้ มุ่งสู่คุณงามความดีได้ท่านหลวงพ่อเล่าเรื่องหลวงพ่อสนั่นให้ฟัง ปีนั้นหนาวมากเลย แกเดินจงกรมอยู่ขอบสระท่าน เดินจงกรมเดินไปเดินมามันหนาว ไอ้พวกที่ไปนั่งก็นั่งในศาลาไม่ห่างศาลาท่าน สระน้ำอยู่หลังศาลา ได้ยินเสียงโครมเลย ไม่ตกใจเพราะอะไรรู้ไหม ท่านโวยวายออกมาได้บอกว่ามันหนาวเลยนักหนา โดดลงทั้งชุดนะเดี๋ยวหลวงพ่อสนั่นขันติโก อยู่วัดสาขาที่12วัดขันติธรรมวนาราม ลำดับที่12ทุกวันนี้หลวงพ่อ สุบินอุตโมเป็นเจ้าวาด หลวงพ่อสนั่นไปไหน สำเร็จไหมอย่างเงี้ย โดดน้ำลงทั้งหมดบาทไม่ลงนะครับ คนนั่ง เมื่อก่อนสาขาไม่จำกัด ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะไปหมดวัดน้องแวงน้องแก้ว วัดหัวสะพานถ้าแถวนั้นใกล้ๆกัน อยู่เขตจังหวัดศรีสะเกษอยู่เขตอำเภอกันทรารมศรีสะเกษ อันนี้ก็เช่นกันเล่าจบแล้วท่านก็จะเข้าใจว่า เขามุ่งมั่นขนาดไหน อย่างหลวงพ่อ มันพูดแล้วมันไปผิดก็กลับไปแก้ จนที่สุดของมันก็มาเข้าใจคำพูดว่าพูดอย่างนี้สรุปลงได้ แล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเอง ไม่ใช่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าปลาหมอตายเพราะปาก ถ้าพูดถึงตามหลักเปรียบเทียบทุกวันเนี่ยด้วยการทำงานเนี่ย โดยทางไปทำก็ดีอะไรก็ดี เมื่อวานหลวงพ่อไปทางวันอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นเรื่องขัดเกลากิเลส แต่ชวนเราไม่อยากไปทีนี้ ไม่เอาเกณฑ์นั้นเป็นเครื่องเกลากิเลส ไปนั่งอยู่ที่ชุมชนในสังคมนะ มันก็ได้สร้างความอดทนเป็นต้น ไม่เอา ขณะที่ไม่เอาท่านก็ไม่รู้เรื่องของหลวงพ่อ หลวงพ่อเลยเก็บมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เป็นต้น <coughs> ต้องเก็บมาเล่าให้ฟัง เล่านี่มันจะได้ขนาดไหนเพราะ หนึ่งชวนไปก็ไม่ไปหลายๆคนเนี่ย ขณะที่ไม่ไปก็ไม่รู้เรื่อง นกไม่รู้เรื่องของปลาปลาไม่รู้เรื่องของนก <coughs> นกมาเล่าให้ปลาฟังก็พอปานนั้นแหละท่าน มันก็เลยห่างไกลทีนี้ หลวงพ่อถึงมาบวชจากจุดสตาร์ทแล้วหลวงพ่อไม่ค่อยถอยไง ถอยน้อยมาก ถอยกลับมาตั้งเริ่มศูนย์ใหม่เริ่มหนึ่งใหม่ ถ้าจะทำอะไรเริ่มหนึ่งแล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องหนึ่งแล้วทีนี้ ไม่ต้องถอยกลับมา เหมือนกับหลวงพ่อทำทุกอย่างอย่างยกตัวอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ อย่างยกตัวอย่าง เก็บขวดมาเป็นต้น ก็มีคนสนับสนุนมีคนช่วยอยู่ แล้วคนตามคนที่เก็บเนี่ย จะคิดไป ประกอบสัมมาชีพก็ไม่ได้ท่าน แต่กินอยู่ทุกวัน อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นน่ะ มันมีช่องทางของมันอยู่แต่หมายถึงว่าคงไม่เหมาะสำหรับคนทุกคนนะอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อเลยว่าสรุปก็ เล่าให้ฟังว่า อยู่ที่หนองป่าพงน่ะเขารวมกันตี 3แต่หลวงพ่อจะมาตลอดทั้งพรรษามา ตี 2:45ท่าน ขนาดเร็วนะเป็นคนเร็วนะอย่างเป็นอย่างนี้ เขารับกฎ อยู่ในระเบียบ หลวงพ่อก็ย่อมจะ เจริญทางด้านจิตใจเจริญทางด้านการกระทำ มาแล้วก็มาเดินเดินไปเดินมาไอ้คนที่มานั่งมันก็บอกหลวงพ่อฟุ้งซ่าน ถ้าตอนนี้ถ้าพวกท่านมองในมุมที่ว่าหลวงพ่อก็ฟุ้งซ่านในตอนนี้วุ่นวี่วุ่นวายไปหมด คงไม่ใช่นะท่าน ไม่ใช่แน่นอน เราคิดด้วยนะที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังที่ผ่านมาก็เก็บไปคิดบ้าง ทำไมหลวงพ่อเดินผ่านตรงไหนเนี่ย บางคนที่เขา บอกว่า พญาเหยียบ นา พญาเหยียบนาอันนี้คือเอามาครึ่งหนึ่ง เขาบอกว่า คนมีบุญ คนมีชื่อเสียงไปเหยียบพื้นแผ่นดินนั้น เข้าบ้านก็ดีก็เป็นมงคล ถ้าเราคิดไปอีกอย่างนึงเมื่อก่อนนี้แขกกับงูตีอะไรก่อน เขาบอกแขกไล่กว่างูตีแขกก่อนงูดิ ทีนี้เขาบรรจุพระอลัชชีผู้ไม่มียางอายเข้าไปเนี่ย เขาบอกว่าตีหัวโล้นพระนั่นแหละ ก่อนแขกก่อนงู ทุกวันนี้มันถึงไปเสนียดจันไรหลวงพ่อไปก็หลวงพ่อคงเลือกไปเหมือนกันเนาะ ถ้าหลวงพ่อไปมันเป็นมงคล แต่เราลงไป เรามันเป็นมงคลน้อยกว่าอย่างนี้เป็นต้น มันเชื่อมโยงกันนะเราดูดิพระพุทธเจ้าเก่งอยู่คนเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านรู้แล้วท่านมาสอนสอนแล้วให้คนอื่นไปแผ่กระจาย ไปแผ่กระจายไปประชาสัมพันธ์อย่างเป็นต้น มันใช่ไหมก็ใช่ดิ ท่านอาศัยอนุพุทธสาวก หลวงพ่อเกิดขึ้นมานี่ก็มาอยู่ตรงนี้ก็อาศัยพวกท่านเหมือนกันทีนี้ อาศัยพวกท่าน แต่ท่านทำเร็วเร็วที่สุดละจะฉุดหลวงพ่อลงได้ไหม ก็ฉุดไม่ได้ถ้าหลวงพ่อเป็นของจริงไม่ใช่ของเทียม ไม่ใช่ของผุผุพังพังอยู่ได้ท่านอยู่เนี่ย แต่ถ้าหมดหลวงพ่อเมื่อไหร่ลองดูสิ ไม่ใช่บอกพูดเป็นลางนะท่าน ลองหลวงพ่อไม่อยู่สักอาทิตย์เนี่ยไม่รู้อะท่าน ไม่รู้ ยุ่งแน่นอน แต่ขณะที่อยู่เนี่ยก็ท่านถ้าท่านเข้าใจความดีความจริงแล้วก็จริงจังของกับหลวงพ่อ ท่านควรปฏิบัติต่อไปไหม ถ้ามาเข้มหน่อยก็เอาแล้วทีนี้เข้มขึ้นมาหน่อย ลาแล้ว ลาไม่มาทำวัด ลาไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ย มันโง่หรือฉลาดนะท่าน มันแพ้ทางหรือเปล่า ก็เราปฏิบัติเพื่อจะสู้กับสิ่งเหล่านี้ไงท่าน ป่วยมันคงห้ามไม่ได้ปฏิบัติธรรมโอ้โหเหาะได้ก็คงไม่ป่วยหรอกมั้งไม่ใช่หรอกท่านแต่มีปัญญาเหนือกว่ามัน ปวดแข้งปวดขาก็นั่งเราดูดิท่าน ก็นั่งดูปวดลองดูดิมันหน้าตาเป็นยังไง จับหัวมาทุบทิ้งได้ไหมก็ไม่ได้ มันเป็นนามธรรม ถ้าเป็นรูปธรรมจริงๆก็นี่แหละเคารพกฎกติกาแล้วทำไมหลวงพ่อต้องมาบังคับพวกท่านนี่คือตัวปัญหา ต้องไปถามย้อนกลับไปถามตัวเองนะท่าน <coughs> ย้อนกลับไปถามตัวเองนะ ผมยัดเยียดความดีให้ท่านไม่ได้นะผมยัดเยียดความเลวให้ท่านก็ไม่ได้นะ ลำดับที่สองจากหนองป่าพง หลวงพ่อไปอยู่นครพนม ทุกวันนี้เป็นมุกดาหารนะท่าน หลวงพ่ออยู่นครพนมอำเภอคำชะอีนี่นาน จน จากนั้นหลวงพ่อกลับมาแวะที่ถ้ำแสงเพชรจากนครพนมมาถ้ำแสงเพชร เพราะว่าหลวงพ่อเข้านาค4 วันอยู่ที่วัดถ้ำแสงเพชรนั่นเอง เราก็ไปอยู่หนองป่าพงกลับไปก็ไปหนองป่าพง ไปหนองป่าพงตอนจะเข้าพรรษาวันที่17ของทุกปี17 มิถุนาเป็นวันเกิดของหลวงพ่อชา ต่างสาขาก็จะมาทำ คารวะแล้วมารับพระด้วย ท่านก็จัดพระไปหลวงพ่อเขาก็จัดไปที่อำเภอนาเยีย ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็เผื่อท่าน มันสะกิดใจท่านบ้างว่าโอ้ ลำดับเรื่องกับทุกเรื่องนะ ช่างทึ่งเหลือเกิน จะไปหาอย่างนี้มีอีกไหมเนาะ ปกครองก็เป็นธรรม ทำอะไรก็เป็นธรรม ไม่ได้ทำตามอารมณ์ตัวเองเลยซ้ำไปอย่างนี้เป็นต้น ท่านไปหาแต่เผื่อ ได้ดีกว่าหลวงพ่อแล้วมันจะดีเพราะท่านทำดีไหมล่ะ มันจะดีเพราะอยู่กับคนดีไหมไม่ใช่นะท่านไม่ใช่อยู่คนดีโอ้ยท่านดีมากเลย แต่ตัวเองไม่ทำอ่ะมันจะได้ไหม นี่คือสัจธรรม จากนั้นหลวงพ่อไปอยู่สาขาที่26วัดบ้านนาโพ วัดบ้านนาโพ ตอนนั้นหลวงพ่อกลับมาบ้านก่อมาที่วัดหนองป่าพง หลวงพ่อชาท่านก็เริ่มละอาพาธแล้วหลวงพ่อก็ลาท่านจากตรงนั้นเลย ลาไปอยุธยา ที่ลาอยากจะไปอยุธยาปกติไม่ให้ไปง่ายท่าน กับข้าวเยอะอะไรเยอะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะท่านให้ฉายาหลวงพ่อว่า ชื่ออะไรเนาะ ชื่ออะไรชื่อบุญทันเอามันทันบุญนะท่านบอก จากวาจาของหลวงพ่อชาท่านต้องเข้าใจด้วย จากคำพูดของท่านคนเป็นๆเนี่ยยังไม่ตายนะเข้าใจนะ ประกอบเหมือนกับว่าโอ้ยังไม่ตายยังไม่เคยเจอกันเลย อย่างหลวงพ่อเกษม ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังไปเมื่อคืน ท่านเข้าใจไหมล่ะ แสดงว่าญาณอย่างรู้ใช่ไหมตรงนั้นหูทิพตาทิพญาณอย่างรู้เลยแหละ ก็ไม่เคยเจอกันนี่ท่าน ไอ้คนที่ไปสองรอบสามรอบแล้ว เอ้ามึงทำไม ไปเจอคนที่ฉลาดที่ไหนวะ พระเณรก็นั่งงงไปหมด มึงเจอคนฉลาดที่ไหนถ้ามึงเก็บคนฉลาดมันฉลาดนั่นน่ะ แต่ถ้าเขาไม่พูดว่าแกล้งโง่มันก็เด็กนะเขาบอกว่ามันฉลาดนั่นน่ะ ดูมันนะ มันมีโอกาสบรรลุธรรมนั่นน่ะ แล้วพวกมึงทำอะไรอยู่เป็นต้น อย่างเลวัตที่ไปพร้อมกันก็บวชแล้วบวชเล่า เดี๋ยวไปยติธรรมยุทธ์บ้าง เดี๋ยวไปเข้าทางเยอะแยะไปหมดคนคนเดียวนั่นเป็นคนเมืองชนนะท่าน วิทยาเขาเป็นคนเมืองชนแล้วก็ไอ้หมูตอนนี้อยู่ชัยนาท พระหมูอยู่ชัยนาท วิทยาไม่มั่นใจ ชื่อเล่นเขาไอ้ยาวิทยา หายสาบสูญไปแล้ว แต่คุณหมูเนี่ยได้ข่าวว่าอยู่นี่แต่เลวัตเนี่ย กระท่อนกระแท่น แต่เนนอัมพรเนนอัมพรคนศรีสะเกษอันนั้นเราไม่ได้ติดตามเราไม่รู้ ถ้าจะรู้ก็ต้องมีพระที่ญาณอย่างรู้ไปตามดู ดูด้วยญาณ แต่หลวงพ่อจะไปตามดูทำไม ถ้าสมมุติหลวงพ่อมีทีนี้ ไปตามหาเลย ถ้าจะคว้าคนที่ดีกว่าเราเหนือกว่าเรายังจะดีกว่าไหม แล้วที่หลวงพ่อทักเราหลวงพ่อเกษมทักหลวงพ่อหลวงพ่อมาเล่าให้ฟังท่านทึ่งไหมล่ะ ทักไปเมื่อตั้งแต่ปี 2028 29 หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ไปอยู่เมืองเหนือแล้ว อยู่เมืองน่าน กับเมืองลีเนี่ยมากที่สุด คืออยู่สองที่นั่นแหละท่าน ไปเมืองน่านเนี่ย เขาไปเปิดสาขาที่วังวิโมกข์ หลวงพ่อกับหลวงพ่อธนงกับพระชื่อถวิล อยู่ด้วยกันเขาสร้างกระต๊อบให้สามหลัง หลวงพ่อเป็นคนแรกเลยที่อยู่นั้นได้อาวุโสกว่าเขาด้วย อย่างเงี้ย ลำดับไปลำดับไป ทำไมหลวงพ่อวนเวียนอยู่เมืองเหนือถ้าอดีตชาติพระก็คงบอกว่าท่าน มาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะ มันเชื่อมโยงกันนะ อดีตชาติท่านเคยอยู่เมืองเหนือนะอยู่ที่ไหนอยู่เมืองน่านอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้นก็นี่คือเล่าเสริมให้ฟัง หลวงพ่อบอกนะไม่ใช่ไม่เล่าให้ฟังท่านตลอดนะ จาก28หลวงพ่อท่านก็หลวงพ่อก็ เดินทางไปเมืองเหนือแล้ว แต่ก่อนนั้นเคยไปไหมเคยไปเมืองเหนือเนี่ยเคยไปไม่ใช่ไม่เคยนะแต่ตอนไปเป็นทางการนี่เมื่อปลายปี2528ปีนั้นหลวงพ่อไปธุดงค์กับหลวงพ่อคำพันธ์มา หลวงพ่อจะไปจำพรรษาที่ป่าช้าจีน อยู่ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์โดยซ้ำไป แต่ก็คิดไว้อย่างนั้นนะ แต่คณะสงฆ์กลุ่มย่อมๆเขาเลยขอร้องให้หลวงพ่อเป็นประธานสงฆ์ให้ พอประธานสงฆ์ ไปขยายสาขา หลวงพ่อก็เลยอยู่ตรงนั้นอยู่ ขอ3 เดือน แต่ออกพรรษามาแล้วท่านก็ไปขอคณะสงฆ์ย่อมๆเนี่ยไม่ใช่หนองป่าพงนะไม่ใช่ เขาเรียกว่า ต้นสังกัดที่แท้จริงเราอยู่สาขา เราเข้าใจกันหลายๆสิ่งหลายอย่าง ก็เลยเรียกว่า ไม่ใช่บริษัทใหญ่ไม่ใช่ต้นสังกัด สาขารองเนี่ยเราตกลงมาก็ให้หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดนั่นแหละ ไม่ได้เขียนแต่ตั้งนะ ก็อยู่ตรงนั้นจากนั้นหลวงพ่อ ปลายปี2028หลวงพ่อไปเมืองเหนือแล้ว ก็ไปเดินไปเรื่อย ไปพักกำแพงเพชรบ้างไปไล่ไป แวะอุทัยเลยซ้ำไปอุทัยชัยนาท ไล่ไปนครสวรรค์จังหวัดตาก ขึ้นไปโน่นไปเรื่อยๆก็ไปพักอยู่ที่ วัด ที่สาขาที่อำเภอสามเงา ตอนนี้หลวงพ่อถนอมท่านอยู่ หลวงพ่อถนอม คนบ้านป่าอาวถ้าพูดหนองป่าพงหลวงพ่ออยู่นานไหมก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกหน้าแล้งก็อยู่หนองป่าพง หลวงพ่อเคยเข้าเวร อุปถัมภ์หลวงพ่อเลยนะ15 วันใครจะเลือกเอากลางคืนกลางวัน กลางวัน 5กลางคืน5ก็อุปถัมภ์อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ท่านพูดไม่ได้แล้วตอนนั้น แต่อยู่โรงกุฏิโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาล ถ้าหมอไปหมอก็ไปดูแลท่านแต่หมายถึงว่า พระดูดีกว่าก็เลยพระกลางทั้งกลางวันทั้งกลางคืนจนกระทั่งท่านละสังขารนะ จนท่านละสังขาร ถ้ารุ่นเก่าสาขาที่1ถึงนนหลวงพ่อก็รู้จักเจ้าวาดทั้งหมด แล้วก็รู้จักอุปนิสัยเจ้าวาดด้วย หลวงพ่อมาสารคาม ไปพักอยู่ประชาบำรุง โยมประชาบำรุงนั่นแหละนิมนต์หลวงพ่อไปบ้านน้องตื่น เยอะแม่ครูพูน แม่ครูพูน นิมนต์หลวงพ่อไปบ้านน้องตื่นเพราะแม่ครูตอนนั้นแม่ครูสอนอยู่ วิไลเกษตรไง ชั่วโมงว่างก็ไปก็ชวนครูอาจารย์ ดุสิตสะดวกเป็นคนศรีสะเกษ เป็นลูกเขยของบ้านน้องตื่น ก็ฮือฮาทั้งหมดเลยพวกหลวงพ่อไปอยู่น้องตื่น เมื่อก่อนนี้ยังแบกอิโต้ใส่หัวจะฟันหัวกันอย่างนั้น พาไปอยู่หลวงพ่อหนอเคยอยู่ก่อนหลวงพ่อ จะได้ยินชื่อหนอหนอเหมือนกัน